Neta V SUV ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เคาะวันเปิดตัวในไทย ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ บริษัท Neta ออโต้ ไทยแลนด์ จำกัด ประกาศเตรียมแบรนด์รถยนต์ Neta V อย่างเป็นทางการในประเทศไทย วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พร้อมระบุแนวคิด Popularizer of Smart อี วี สรรสร้างนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อทุกคน ควบคู่ไปกับการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า Neta V อย่างเป็นทางการครั้งแรกในไทย ภายหลังจากถูกนำมาจัดแสดงในงาน Bangkok International Motor Show สองพันยี่สิบสอง เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ Neta Auto เป็นผู้ผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศจีน ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเมื่อ แปด ปีที่ผ่านมา โดยปัจจุบันมีรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังทำตลาดรวมทั้งสิ้น สาม รุ่นได้แก่ Neta U Neta V และ Neta S มียอดจำหน่ายสะสมรวมกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ทั้งยังอยู่ในกลุ่มบริษัทรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มียอดขายเติบโตสูงอย่างต่อเนื่องในตลาดประเทศจีน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอัตราการเติบโตสูงกว่า สามร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ และจะเริ่มขยายธุรกิจสู่ตลาดประเทศไทยภายใต้ชื่อบริษัท Neta ออโต้ ไทยแลนด์ จำกัด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ Neta V เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดซับคอมแพคขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกเผยโฉมในไทยครั้งแรกที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยมีความยาวตลอดคันอยู่ที่ สี่พันเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และความยาวฐานล้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมตัวถังแบบ ห้า ประตู และห้องโดยสารภายในรองรับได้ ห้า ที่นั่ง Neta V ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาต่ำกว่า สามจุดเก้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมแบตเตอรี่ความจุ สามสิบแปดจุดห้าสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทางราว สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ติดตั้งช่องชาร์จไฟ เอ ซี แบบ Type ทู และ ดี ซี แบบ ซี ซี เอส ซึ่งเป็นที่นิยมแพร่หลายในประเทศไทย สำหรับ Neta V ที่นำมาจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ดังกล่าว จะเห็นได้ว่ามีการติดตั้งพวงมาลัยทางด้านขวา เพื่อรองรับตลาดประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมหน้าจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว วางตัวในแนวตั้ง พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล วางตัวเหนือแผงคอนโซล โดยเวอร์ชันจีนยังมีการติดตั้งระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ เอ ไอ รองรับแอปพลิเคชัน TikTok ในตัว รวมถึงจะมีระบบจ่ายไฟไปยังอุปกรณ์ภายนอก วี ทู แอล มาให้ส่วนราคาจำหน่าย Neta V ในประเทศไทย มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเริ่มต้นต่ำกว่า หกแสน บาท อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ